สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะวันนี้นะคะ มาแจ้งข่าวชาวสวนยางพาราเช่นเคยค่ะ กนย.นะคะ เห็นชอบลุยต่อหนุนสินเชื่อสถาบันเกษตรกรชาวสวนยางค่ะ พร้อมขายโครงการพัฒนาศักยภาพสร้างมลภัณฑ์กันชนมอบกยท.เตรียมชงครม.อนุมัติ เดี๋ยวมามาฟังรายละเอียดพร้อมกันค่ะว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ซึ่งเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ มีการประชุมที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะ ซึ่งเป็นการประชุมคณะกรรมการนโยบายยางธรรมชาตินะคะ ครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ซึ่งก็มีนายกรัฐมนตรีนะคะ มอบหมายให้รองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในการประชุมกยน.นะคะ โดยมีมติเห็นชอบขยายเวลาดำเนินโครงการสนับสนุนสินเชื่อเงินทุนหมุนเวียนแก่สถาบันเกษตรกร เพื่อรวบรวมยางวงเงินสินเชื่อนะคะ หนึ่งหมื่น ล้านบาทค่ะ เพื่อที่จะมุ่งพัฒนาธุรกิจยางพาราควบคู่กับการเสริมสภาพคล่องในการบริหารจัดการยางทั้งระบบ พร้อมขยายระยะเวลาการดำเนินโครงการพัฒนาศักยภาพ โครงการสร้างมลภารกันชนตลอด สอง ปี มอบหมายให้กยท.เร่งเสนอคณะรัฐมนตรีพิจารณาอนุมัติค่ะ ด้านนายสุทัศน์ต่างวิริยกุลนะคะ รักษาการแทนผู้ว่าการการยางแห่งประเทศไทย ก็ได้มีการเผยว่าโครงการสนับสนุนสินเชื่อ เป็นเงินทุนหมุนเวียนแก่สถาบันเกษตรกรเพื่อรวบรวมยาง เป็นโครงการที่ดำเนินการต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี ห้าเจ็ด นะคะ ซึ่งผลการดำเนินงานในระยะที่ สาม ก็คือปี หกสาม ถึง สามสิบเอ็ด มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ มีสถาบันเกษตรกรได้เบิกเงินกู้จริงจากธกส.แล้ว อยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบหก แห่งนะคะ รวมเป็นเงินประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านกว่าบาทนะคะ ปัจจุบันมีวงเงินคงเหลือให้สามารถยื่นกู้ขอได้อีกอยู่ที่ แปดล้านเจ็ดแสนกว่าบาทค่ะ ล้านกว่าบาทนะคะ ซึ่งการประชุมกนย.ในวันที่ สิบสี่ เนี่ยนะคะ มีมติเห็นชอบขยายระยะเวลาออกไปอีก สี่ ปีค่ะ ก็คือตั้งแต่ หนึ่ง เมษายน หกเจ็ด ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม เจ็ดหนึ่ง นะคะ เป็นการสนับสนุนสินเชื่อให้กับสถาบันเกษตรกรที่ประกอบธุรกิจเกี่ยวกับยางพารานำไปใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนในการรับซื้อและก็จำหน่ายยางพาราค่ะ ซึ่งเป็นเรื่องจำเป็นเพื่อสร้างความเข้มแข็งและก็สร้างโอกาสพัฒนาสถาบันเกษตรกรชาวสวนยาง ให้เกิดความยั่งยืนในการดำเนินธุรกิจด้านยางพาราค่ะ ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ ราคายางพาราตกต่ำหรือราคา พาราสูงนะคะ ถือเป็นกลไกสำคัญ ที่จะช่วย ช่วยเหลือสมาชิกเกษตรกรชาวสวนยางให้มีแหล่งขายยางพาราในระดับท้องถิ่นค่ะ ดังนั้นโครงการดำเนินการนะคะต่อเนื่องจะเป็นประโยชน์กับสถาบันเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการอย่างมาก ซึ่งนายสุทัศน์ก็ได้กล่าวเพิ่มเติมนะคะว่า นอกจากนี้ในการประชุมกนย.นะคะยังมีมติเห็นชอบขยายระยะเวลาโครงการพัฒนาศักยภาพสถาบันเกษตรกรเพื่อรักษาเสถียรภาพราคายางพารา
โครงการสร้างมูลภัณฑ์กันชนรักษาเสถียร
ภาพยางพาราออกไป สอง ปีค่ะ พร้อมทั้งขยายระยะเวลาชำระคืนเงินกู้โครงการด้วยนะคะ เพื่อให้กยท.สามารถระบายยางในสต็อกให้แล้วเสร็จพร้อมกันภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กรณีไม่ทันนะคะ ตามกำหนดเวลาให้นำเสนอผ่านความเห็นชอบใหม่อีกครั้งหนึ่ง ทั้งนี้นะคะ ที่ประชุมกนย.ได้มอบหมายให้กยท.ดำเนินการจัดทำรายละเอียดทุกโครงการเพื่อนำเสนอต่อครม.โดยเร็วค่ะกยท.มั่นใจว่าการขับเคลื่อนโครงการทั้งหมดนี้นะคะ จะเป็นการช่วยเหลือสถาบันเกษตรกรเพิ่มโอกาสและยกระดับศักยภาพ เสริมสภาพคล่อง สร้างความเข้มแข็งแก่สถาบันให้ได้ ให้สามารถดำเนินธุรกิจยางพาราได้อย่างยั่งยืน นำไปสู่การพัฒนายางพาราทั้งระบบต่อไปค่ะ